สนามเด็กเล่นไผ่ในกรุงเทพ วันนี้นะคะจะพามาเยี่ยมชมร้าน Seven Sister Home Cafe and Halal Cuisine กันค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นอีกร้านหนึ่งที่เรามีความภาคภูมิใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมออกแบบ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ด้านหน้าก็จะมีสนามปั่นจักรยานนะคะ ให้เด็กๆมาปล่อยพลังกัน ส่วนด้านในก็จะเป็นโครงสร้างไม้ไผ่นะคะ ที่จะมีทางเดินโดยรอบค่ะ แล้วก็ปลายทางก็จะเป็นตัวนี้เลย สไลเดอร์สีเหลืองสดใสให้เด็กๆได้มารื่นปื้รื่นปื้กันตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังมีส่วนอื่นๆอีกด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของฝึกการทรงตัวนะคะ แต่ว่าน้องคนนี้อาจจะเล็กไปนิดนึง มาดูตรงนี้ดีกว่าลูก เป็นกรงสัตว์นะคะ มีสัตว์ต่างๆมากมาย มีน้องแพะดำสองตัวนี้ด้วยน่ารักมากๆเลยค่ะ เด็กน้อยคนนี้นะคะกำลังลังเลว่าจะขึ้นอันไหนดี ภาพรวมของเครื่องเล่นทั้งหมดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยที่เราได้ออกแบบเอาไว้ ยังไงก็ขอบคุณทางเจ้าของร้านมากเลยนะคะ ที่ไว้วางใจให้เราออกแบบโครงการนี้ นอกจากนั้นยังมีส่วนตรงนี้นะคะ ที่จะเป็นศาลาพักคอยนะคะ ที่ให้ผู้ปกครองมาพักคอยเด็กๆกันได้ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของ Bamboosaurus ด้วยนะคะ